ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
โชว์กล้ามหน่อยครับได้ข่าวว่าลำ
โอ้ย มีที่ไหนเนี่ยเพิ่งขึ้น
<laughs> รถเมล์รถบัสรถไฟจะนั่งรถเบนซ์จะนั่งฮุนไดไปกินของหวานรับประทานขนมไทย
เออเพิ่งได้ ใช่รับประทานขนมไทยก็คือเป็นคนชอบแบบว่าชอบขนมไทยอยู่แล้ว
ไอ้จริง
ขนมเปียกปูน
น้องจ๊อบเป็น FC เปียกปูนนะครับทุกคนน้อง
อ่า ใช่แล้วก็
เดี๋ยวขอเด้อ
แต่หัวเช้ากินโกปี้จากก้อยอยู่
เออ
<laughs> น้องน้องจ๊อบเนี่ย
<laughs> ใช่
เขามีความสามารถพิเศษนะในการกินเปียกปูนก็คือเขาสามารถกินเปียกปูนแล้วเขาแยกได้เลยว่า
ผมแตกมาก เออ
อันเนี้ยเปียกปูนแท้
เออเปียกปูนแท้
กับเปียกปูนไม่แท้
ใช่
อธิบายความต่างหน่อยว่ามัน
<laughs> แฟนคลับตัวจริงนะ
ถ้าเปียกปูน
เป็นแฟนคลับเปียกปูนนะ
โอ้ย
แต่ผมก็แบบว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะเปียกปูนก็คือเปียกปูนแท้มันก็จะ
ใช่ ใช่
มีเขาเรียกไงว่ามัน
มันมีความร่วนกว่าใช่มันมีความละมุนกว่าใช่
ละมุนกว่านี้เออร่วนกว่า แต่ถ้าเปียกปูนปลอมก็แบบว่ากินไปเหมือนวุ้นธรรมดา
ใช่เหมือนวุ้นนะครับใช่แต่ว่าต้องเป็นสีดำนะของจ๊อบ
เออ
ต้องเป็นสีดำนะถ้าสีอื่นจ๊อบจะบอกว่าไอ้นี่ปลอม
<laughs> ใช่ เออ
อันนี้ปลอม
ไม่ใช่ไม่ชอบสีเขียวมันกลิ่นใบเตยไง
อ๋อกินใบเตยอ๋อคือไม่ชอบกินใบเตย
ใช่ ใช่สีดำมัน
เห็นหน้าไม่ชัด
อร่อยกว่า
อืม
อืม
นี่ครับ
นะ
ผมก็ใจ
กับปะน้อยสว่างไสวนะ
แล้วนะ
เออ
ครับเนี่ยครับแฮชแท็กเลยครับ แฮชแท็กเลย
นั่งไงอ่ะต่อมากันที่
สักกระเบือเรือรบก็มีให้ก็แบบว่าก็ทุกอย่างอ่ะ
อืม
มีทุกอย่าง
ก็คือในอาณาจักรก็คือแบบว่ามีทุกอย่างให้แบบว่าให้เล่นแล้ว
ในอาณาจักรนี้นะ
ก็คือนั่นแหละก็เอามาใส่ไปในเพลง ก็คือมีสักกระเบือยันเรือรบประมาณนี้
ก็มีให้ขาดสิ่งเดียวที่ผมนั้นพลาดไป
สักกับเปือเรือนลบก็มีให้ขาดสิ่งเดียวที่ผมนั้นพลาดไปคือความรักจากเธอ
ใช่ อืม
เธอตั้งดวงใจ
ทั้งดวงใจความห่วงใยที่ผมนั้นมอบให้
ใช่
มอบให้
มอบให้ประมาณนี้
นี่ก็เป็นแบบว่า feel แบบว่ามีให้เธอทุกอย่างเออ
ใช่ใช่มีให้เธอทุกอย่างฟิลนั้น
ขาดอย่างเดียวคือขาดความรักที่เขามอบให้เรา
ใช่ขาดความรักอย่างเดียวตอนนี้ก็คือไม่มีความรัก <laughs> โอ้ยเศร้า
โอเคเดี๋ยวเนื้อเพลงเดี๋ยวเราจะไปแก้หลังบ้านให้นะทุกคน
เออต้องเขียนเนื้อเพลงให้เขาเพราะว่าเ
อยู่ใน description เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้
ขาจะเอาไปทำภาษาอังกฤษ
ใช่ต้องบอกว่าผมขอโทษเลยว่าผมลืมนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปใส่ไว้ให้
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่
รอได้เลยนะครับทุกคน
ครับ
ส่วนผมนะครับผมก็
ฝากด้วยนะครับ
ไปล่าเพลงใหม่ให้
ฝากน้องกับปะน้อยไว้ในดวงใจด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะมาให้เห็นหน้าบ่อยๆครับ
ไปเข้าห้องน้ำนิดนึง
อ๋อไปเข้าห้องน้ำก่อนโอ้โห
เข้าไกลถึงปวดขี้เลย
โอ้ เรียบร้อย ทำไมทุกคนเข้าทำไมไม่ว่าจะเป็นไอออฟไปจ็อบเลยพอมาโผล่ในไลฟ์ผมมันจะวิ่งเข้าห้องน้ำทุกคนนะแต่ว่า
ไปเยี่ยวไปเยี่ยว
น้องจ๊อบเนี่ยเขาขอไว้อย่างหนึ่งนะว่า น้องจ๊อบเขาเป็นคนขี้อายนะเขาเป็นคนชอบกินเหนียวไก่มาก
ใช่
แล้วเขากลัวว่า ถ้าเขาแบบไปยืนซื้อเหนียวไก่อยู่แล้วทุกคนมา <laughs> มุงเขาเขาจะตกใจแล้วเขาจะไม่กล้ากินเหนียวไก่เขาบอกว่าอย่างนี้ นะฮะ
แล้วก็นะมาพูดในเพลงต่อ
พูดในเพลงต่อ
ส่วน MV นี้ในเพลงก็คือเมื่อวานอาจจะแบบว่าไลฟ์หลายคนแล้วก็ ในห้องนั้นอาจจะเสียงดังไปหน่อยอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินเยอะวันนี้ก็จะมาพูดแบบชัดเจนนะครับ ก็คือ ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าใน MV มีใครบ้าง
ใช่ฮะ
นี่
ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราเนาะ
ใช่เป็นแขกรับเชิญพิเศษ
เป็นแขกรับเชิญพิเศษที่ เบสเอามาแบบว่า
ใช่ครับ
เบสก็บอกว่าเอ้ยเราจะมีขุยอันเป็นนางเอก MV กันนะ ผมก็แบบ จริงเหรอขุยอันมาแล้วเหรอมาไทยเหรออะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะที่ได้เจอ
ใช่
ต้องบอกว่าผมมาได้เจอเป็นครั้งที่สองส่วนออฟอะได้เจอครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นเราเคยเจอครั้งแรกแต่ว่าวันนั้นผมจำได้ว่าวันที่ผมเจอครั้งแรกอะน้องออฟมันแกล้งท้องเสียนะแล้วไม่มาทำงาน ผมจำได้วันนั้นอะ
แล้ว ก็คือ MV นี้
อ๋อ
เราจะบอกอะไรบ้างพี่
โห
ว่า
ตอนแรกอะ
เราดีใจมากนะครับที่ได้คือตอนแรกอ่ะพี่เน็กไม่ได้ตั้งใจให้มีนางเอก
ดีใจมาก
MV นะครับ
ใช่ใช่ใช่
คือพูดกันตรงนี้ก่อนแล้วก็มาช่วงวันสองวัน ก่อนจะถ่าย
ก่อนจะถ่ายประมาณ2 วันได้ปะ
เออใช่
เบสก็บอกว่าเฮ้ยแหละเรามีนางเอก MV นะผมอยากเป็นพระเอก
ใช่
MV
ใช่
ผมอะเอาขุยอันมาเล่นผมก็เลยแบบ จริงเหรอ เขามาจริงเหรออะไรเงี้ยคือแล้วผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ตามอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ค่อยได้เข้า TikTok อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยถามเบสว่าเอ้ยจริงเหรอเบสบอกจริงเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยแล้วปรากฏว่าขุยอันมาจริงทุกคนเราก็ตื่นเต้นมากแล้วเราก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะฮะ เอ้ยเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรสักอย่างแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวลองมันมีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องตลกอะไรที่ผมจะพูดอีกอันหนึ่งแต่ผมลืมละ แต่ไม่เป็นไรเราไปเรื่องออกก่อนเดี๋ยวถ้านึกออกเดี๋ยวจะกลับมาใส่ อ๋อจำได้แล้วนึกออกแล้ว ตอนแรกอ่ะมันจะมีเพลงที่มันปล่อยไป ที่เป็นเวอร์ชันรูปปกที่เป็นใบต้นทุเรียน อันนั้นอ่ะ คือช่องจริงของพี่แน็กนะเป็นช่องจริงแต่ว่าเป็นช่องจริงของเพลงที่เป็นอยู่ในระบบ สตรีมมิ่งมันไม่ใช่ชื่อแอปนะมันเป็นระบบ
ครับ
อยู่ในระบบสตรีมมิ่งนะฮะที่มันจะสามารถขึ้นไปได้เลยว่าเพลงเนี้ยมันมีขายในบ้านต่างๆเป็นระบบสตรีมมิ่งนะฮะมันเป็นช่องจริงของพี่แน็กนะฮะแต่แค่ว่ามันเป็นช่องของระบบสตรีมมิ่ง เป็นระบบสตรีมมิ่งที่แบบว่ามันรวมหลายๆหลายๆชื่ออะไรเงี้ยเพื่อไปจับว่าแบบว่าเพลงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งมันเป็นระบบที่แบบทำให้เราสามารถฟังเพลงได้ในแอปต่างๆนะไม่แอปพูดได้แหละเนาะ ในบ้านเขียวบ้านทุกสีอะที่เป็นระบบ ที่เป็นระบบฟังเพลงเป็นอะไรพวกนั้นก็ถ้า ทุกคนก็สามารถไป sub ไว้ได้นะฮะ
ครับเขาว่ารีวิวพี่ขุยอันหน่อยโอ้เขาน่ารักมากสวยมากทุกคนสวยสวยสวยแบบว่า
เขาน่ารักนะเราสวย
แบบโอ้แบบขาวแบบขาวขาวเกิน
เขาปุ๊กปิ๊ก ต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า เขาตัวเล็ก
น่ารัก
น่ารักอะอย่า
ไปสัมผัสเธอแบบช้าๆ
สัมผัสแบบช้าๆจะ
ตอนเจอครั้งแรกผมก็แบบว่า ถ้าผมหล่อนะ
จริงนะเขา
ผมจีบเลยคนเนี้ยผมจีบเลยผมจอง
โอ้โหจำไว้นะครับผมน้องออฟจองนะครับ
เออ อืม
ถ้าน้องออฟหล่อแต่ตอนนี้น้องออฟก็หล่อนะหล่อคมเข้มแบบคนใต้
ใช่ อืม
นะฮะต้องบอกว่าตอนผมเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยผมก็แบบ เอ้ยเขาดูเหมือนตุ๊กตาแบบว่าดุกดิกน่ารักนะใช่ไหม
เอออุ้ยตัวจริงสวยสวยจริงแบบ
ใช่ใช่ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
ผมไม่อยากจะพูด
เอ้ยแต่ก็พูดไปแล้วนะ
ตอนยืนร้องแบบจีบพี่ขุยอันนี่คือแบบใจคอผมไม่ดีเลย
โอ้ย
กลัวไปหลงรักเขา
คือละลายไปแล้วใช่ไหมตอนนั้นนะ
ใช่ใช่ หยอกนะครับถ้าพูดอะไรไปผิดไปก็ขอโทษด้วย แต่สวยสวยผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขามีแฟนคลับแบบมหาศาลขนาดเนี้ย แบบ เขาก็สวยจริงสวยจริง
ใช่เขาปุ๊กปิ๊กน่ารักนะ
ยอมรับเลย น่ารัก ตัวเล็ก ปากเล็ก หน้าเล็ก
อ่ะ
ดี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 
แล้วกลับมาที่ ตอนเนี้ยต้องบอกว่าเพลงโลกทั้งใบกำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่ออยู่นะทุกคนแต่ว่าน่าจะได้ฟังหลังจากนี้แหละแน่นอนหลังจากนี้แน่นอน ถ้ามีเพลงอื่นมาแทรกผมจะไปเขย่าคอพี่เนี่ยกับพี่ ปล่อยโลกทั้งใบก่อนนะ เพราะว่า spoil มาแล้วนะแล้วก็อยากให้มันได้แบบว่าให้เพลงมันไปทำหน้าที่ของมัน นะ
แล้วก็ส่วนเพลงอะไรนะถ้าแบบว่าไม่ได้ทำเพลงให้พี่ขุยอันอะไรแบบเนี้ยก็คือเราบอกพูดตรงนี้เลยครับเพราะว่า
เราบอกว่าเราทำเพลง
เราทำไม่ถึงจริง
ซาว ของแต่ละประเทศมันไม่นี่เหมือนกันนะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยาก
ใช่ใช่ ใช่อาจจะแบบว่า
นะฮะ
มาแสดงน่ารักกลุ่มกิมให้ทุกคนได้เสพกันแบบได้ดูได้รับชมกันอย่างมีความสุข
ใช่ซึ่ง
มอบรอยยิ้มให้ทุกคนแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนรอผมหน่อยนะส่วนเพลงอะไรที่ทุกคนขอก็รอผมหน่อยถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนเลยนะฮะ
เขาบอกว่า ท่อนรัวๆของออฟร้องว่าไง
ก็ โหเรามาชำแหละกันไหมทีละช้าๆค่อยๆช้าๆนะช้าๆ
แบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกี
เล่นเจ็ตสกี
หนูสวยดีอ่ะแบบว่าเซ็กซี่
เซ็กซี่ baby girl หุ่นของเธอนะ XD
Baby girl เพราะของเธอนะ XD
อ้าวชิบหายแล้วผมก็ฟังผิดอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็นั่งซ้อนไปด้วยกันถ้าเกิดพร้อมมันก็ text me ไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไป ride around เธอพร้อมจะไปก็ let's go now ก็คือพาไป
นะ ฮะ
ride around แบบเดี๋ยว ทีละท่อนหนูสวยดีอ่ะ อะไรแล้ววะ อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีก็คืออยากชวนเธอไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีอะแบบว่าเซ็กซี่แบบว่าเซ็กซี่แบบว่าผมก็มีสเปคของผมนะผมชอบผู้สาวเซ็กซี่อะไรเงี้ยนะผมก็เธอสวยดี นะเซ็กซี่ baby girl เพราะหุ่นของเธอนะ XD ก็คือ baby girl หุ่นของเธอน่ะแบบว่าร่างดีหุ่นดี XD เราก็นั่งซ้อนไปด้วยกันถ้าเกิดพร้อมมันก็ text me ก็คือถ้ารวบก็คือเราก็นั่งซ้อนไปด้วยกันถ้าเกิดพร้อมมันก็ text me ไปกันไหม
ไปเปล่า
ไปเปล่า ถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไป ride around พาไป ride around ก็คือพาไปขี่รถรอบๆสระรอบๆเลย
ใช่รอบ
ride around ถ้าพร้อมจะไปก็ let's go now let's go now ก็ไปกันเถอะอะไรเงี้ยพร้อมจะไปก็ไปกันเถอะอะไรเงี้ยครับ
ๆนะฮะ
ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ก็ แล้วก็มันมีอีกเพลงหนึ่งเพลงที่ พี่แน็กทำกับคงขิงอันเนี้ยผมเห็นคงขิงมาแล้วก็เลยขอพูดหน่อยแล้วกัน มันเป็นเพลงที่ โคตรดีนะ
ใช่ครับ
มันเป็นเพลงที่แบบว่าได้ mood อ่ะได้ feel แบบว่าโคตรดีมาก คือ มันดีอ่ะมันดีแต่ว่าจริงๆเราจะไม่ spoil ผมไม่รู้ว่าใครหลุด spoil ไปยังแล้วครับผมเจอแว่นแล้ววันนั้นอ่ะผมมันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่า ผมอ่ะอยากใส่แว่นเนี่ยเข้า MV แล้วทีเนี้ย ผมก็ขึ้นไปถ่ายบนเรือนะผมใส่ไว้เลยใส่ไว้เลยแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีช่วงที่แบบว่ามันเป็นช่วงนั้นมันเป็นช่วง block shot อะไรเงี้ยก็คือแบบบล็อกภาพในกล้องให้เห็นชัดๆก่อนแล้วทีเนี้ย ผมก็เลย ลงมาจากเรือ แล้วก็ ถอดแว่นไว้แล้วก็ไปยืนตากพัดลมแป๊บนึง แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าแว่นเนี่ยมันบางมากแล้วมันมีน้ำหนักเบา มันโดนลมพัดไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน จนแบบว่าผมว่าวิ่งหานะหาไม่เจอแล้วด้วยความที่ว่าลึกๆเรากลัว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 เลยโดนดุไหมออฟอะ
ครับ
เรากลัวเราจะโดนดุไหมออฟอะผมก็เลยวิ่งขึ้นบนเรือนะอย่างนั้นเลย วิ่งขึ้นเอ้ยไม่ใช่วิ่งเข้าฉากต่อไปไปทั้งอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะว่าให้ออฟมันโดนดุคนเดียวก็พอแล้วนะ ใช่ไหม
ครับ
ในขอเสียงวันนั้นที่พี่แน็กดุอีกสักรอบดิ
ไอ้อ๊อฟไอ้เหี้ยฟังดิ กูบอกว่าไง
พอแล้ว
บอกว่าไง นี่รอพี่ขุยอันเขาวิ่งมาก่อนมึงค่อยหันไป ไอ้ออฟ
ตอนดีนะ
จบ
ดีนะตอนเพลงเหงาผมยังไม่โดนแบบนี้ถ้าตอนเพลงเหงาผมโดนแบบนี้ผมนั่งร้องไห้แล้วผมบอกเลย
ผม คือผมอะผมก็ว่าเอ้ยดีดีดีเขาดุผมแบบนี้คือผมอะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะแบบผวากลัวไปแล้วแต่ว่าผมอะผมมองว่าเฮ้ยงานเพราะว่าปกติเรารู้นิสัยแกอยู่ว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นเรื่องงานแกจะแบบว่า น่ะดุหน่อย
แกจะดุนะต้องบอกว่า
แต่ผมไม่กลัวหรอกผมบอกเลย
เพราะงั้น
ผมเปิดอะเปิดหงายอะคือ
เปิดไปแล้วตอนนั้นตาไหนนะ
วันนั้นอะใน MV อะไปดูเลยทุกคนผมเปิดหงายเลยทีเดียว ตาช้ำอะบอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ ผมอะไม่ค่อยชอบให้ใครมาขึ้นเสียงกับผมอะ
เอ้ยมึงก็เอาเกินบางทีอะ
ผมเอาหมดเลยเอาแบบว่าคือพอแกดุผมปุ๊บ
ดูนะทุกคนมันได้ทีมันใส่สุดเลยนะทุกคน
ช็อต
น้องเอาแบบใส่สุดนะ
ใช่ใส่สุดใส่สุดผมไม่กลัวหรอก นายหัวก็นายหัว
เอ้ย ไปทางวีเก่งซะแล้วเนี่ยเราอะไปเก่ง
ขอโทษไว้ก่อนครับ
นะครับ
อะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษไว้ก่อน
<laughs> อะไรไม่ดีขอโทษพูดไปเรื่อยนะทุกคนอย่าไปถือสาอะไรมากนะฮะ
ผมพูดไปเรื่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ